ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับเป็นตัวเอเวอเรสต์ตัวเริ่มต้นรุ่นเทนปกติเราจะเจอเอเวอเรสต์โหลดใช่ไหมคันนี้ยกสูงนะครับคันนี้บอกเลยว่าล้อยื่นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นออฟเซ็ตติดลบนะ สวัสดีครับผมผู้จัดการปอนนะครับจากเพจปอนฟอร์ดพระนครนะครับวันนี้ผมเดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกนะครับมาส่ง รถ เอเวอเรสต์นะครับเป็นตัวเทนนะครับลูกค้าชื่อคุณเค้กนะครับเดี๋ยวผม มารีวิวให้ดูว่าคันนี้คุณเค้กแต่งอะไรไปบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับเป็นตัวเอเวอเรสต์ตัวเริ่มต้นรุ่นเทนราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่ว่าชุดแต่งไม่ใช่ตัวเริ่มต้นแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการรายละเอียดของตัวชุดแต่งคันนี้นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของแบรนด์วิกเตอร์นะครับไฟ mini light สามจุดด้านบนมีให้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีขาวตัวนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี อย่างดีนะครับ แล้วก็มีการรับประกันสินค้าให้ทุกชิ้นนะครับส่วนตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับรุ่นนี้จะเป็นตัววิกเตอร์รุ่น วี หนึ่ง นะครับทำสีดำเงาตัวรถทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆคันนี้ชุดแต่งเก็บรายละเอียดเป็นดำเงาทั้งหมดเครื่องยนต์รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับแรงม้าโคตรแรงเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างคันนี้ต้องบอกก่อนว่ายกนะคันนี้ยกสูงนะปกติเราจะเจอเอเวอเรสต์โหลดใช่ไหมคันนี้ยกสูงนะครับลูกค้าเน้นใช้งานจริงๆนะครับเข้าสวนเข้าไร่ก็ได้นะครับคันนี้ยกสองด้วยการเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแม็กของเดิมรุ่น Everest สิบนะครับเป็นแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วคันนี้เปลี่ยนแม็กใหม่เป็นขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตติดลบ สี่สิบสี่ แบรนด์ของตัวล้อแม็กจะเป็นรุ่น Oasis นะครับตัวนี้จะบอกเลยว่าเป็นตัว สี่คูณสี่ แน่นอนนะครับแล้วก็ยางเปลี่ยนใหม่เป็นไซส์ใหญ่นะครับเป็น full size สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นี่เห็นป่ะสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับดอกยางโคตรหล่อตัวนี้สเปคยางจะเป็นยาง อาร์ ที นะครับ ตัวยางเนี่ยมันจะมีสามแบบให้เลือก เอ ที อาร์ ที แล้วก็ตัว เอ็ม ที นะครับ อาร์ ที เนี่ยจะเป็นดอกยางกึ่งระหว่าง เอ ที กับ เอ็ม ที นะครับดอกยางไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีวิ่งก็มีเสียงนิดหน่อยนะมีเสียงนิดหน่อยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ ช่วงล่างจากการยกสองนิ้วคันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ลองก้อนนะเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นของ Profender นะครับรุ่น Mono สองจุดศูนย์ สปริงโช้คด้านหน้าใช้ของเดิมได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวโช้คใหม่มีกระปุก sub tank ปรับแข็งอ่อนได้แปดระดับนะครับแล้วก็ตัวโช้คเป็น strut ปรับเกลียวสามารถหมุนโหลดขึ้นสองนิ้วก็ได้นะครับแล้วก็ปีกนกเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเป็นของแบรนด์ Profender ปีกนกปรับองศาตั้งศูนย์ง่ายลดอาการกินหน้ายางลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวดูทรงกันคันนี้บอกเลยว่าล้อยื่นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นออฟเซ็ตติดลบนะแต่ว่าลูกค้าชอบนะชอบกระแต่งนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสำหรับตัวโช้คนะครับโช้คด้านหลังก็เปลี่ยนใหม่เป็นของ Profender เช่นกันนะครับรุ่น Mono สองจุดศูนย์ นะโช้คก็จะเป็นตัว sub tank นะครับกระปุก sub tank เนี่ยสีแดงๆเห็นป่ะ ตัวโช้คเขาเรียกรุ่น Piggyback นะตัว สองจุดศูนย์ รุ่น Piggyback นะครับก็คือตัวกระปุก sub tank เนี่ยมันจะหนีบติดมากับตัวโช้คเลยมันจะเป็นตัวหนีบมานะปกติถ้าเราไม่ใช้ตัว Piggyback เนี่ยตัวกระปุก sub tank มันจะต้องหาจุดยึดกับตัวแชสซีนะครับมันจะทำให้มีเสียงดังนะตัวนี้ลดอาการเสียงดังแล้วก็สปริงท้ายเปลี่ยนใหม่เพราะว่ารถมันยกนะอ่ะเดี๋ยวดูรายละเอียดรอบรอบคันนะครับ อ่ะเรามาดูรายละเอียดรอบคัน ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ signature เห็นไหมไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะของเดิมไม่ใช่แบบนี้นะครับของเดิมเนี่ยจะมีแค่ด้านข้างนะครับตรงนี้จะไม่มีนะตัวนี้เปลี่ยนใหม่ไฟท้ายนะครับแล้วก็ด้านท้ายชุดแต่งวิกเตอร์ปลายท่อแบบ นี่แบบเลขแปดเห็นไหม ทำเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นปกติจะเป็นสีโครเมียมทรงโคตรหล่อเลยจัดทรงยกสองนิ้วนะครับสำหรับรถคุณเค้ก จังหวัด พิษณุโลกนะครับเดี๋ยวก็ผมจะเดินทางเข้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe เพจปอนฟอร์ดให้ด้วยนะครับสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ซื้อสดก็มีบริการจัดส่งรถให้เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพจปอนฟอร์ดให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ